ก่อนอื่นเลยผมต้องขอโทษสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ โปรแกรมอัดเสียงของผมมันไม่ดังเว้ยไม่รู้ทำไมนะตอนผมอัดอยู่มันก็เห็นดังปกตินะ แต่พอมาดูในคลิปที่เป็น footage แล้วอะเสียงมันไม่ดังเว้ยอันนี้ต้องขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะมาพากย์แบบไม่ให้มีเสียงอันนี้เอาก็ได้นะกลบเกลื่อนเอานะครับ <laughs> โอเค คลิปการเล่นดิวรูทนี้ผมก็ใช้เป็น Sentinel นะครับไอตัวของทิตาน่าแบกไปก่อนช่วงต้นเกมนะ ผม slam เป็น Last Whisper ได้ ผมก็น่าจะ slam ให้มันไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ win streak ต้นเกมนะ แต่ดูจากบอร์ดแล้วรู้สึกว่าจะ win streak ไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเล่นแพ้ก็ได้ เดี๋ยวก็ไม่อัพเวลแล้วกัน แล้วก็เก็บเงินไปเรื่อย แล้วก็ไปอัปเกรดบอร์ดอีกทีตอน stage สามหนึ่งหรือไม่ก็ช่วงเลือก augment ที่สองนั่นแหละครับที่ผมจะทำนะ น่าจะเล่นแพ้ไปก่อนนะครับช่วง stage สองนี้ และด้วยความเก่งของทิตาน่าหรือว่าความเก่งของอะไรไม่รู้ครับ แต่น่าจะเป็นของทิตาน่าแหละทำให้ผม win streak มาเลือดร้อยเลยครับตัวนี้เงิน สามสิบ เวลห้าเลือดร้อยคือแบบบ้าจัดเลยเล stage สองจากที่คิดว่าจะเล่นแพ้ตอนนี้กลายเป็นเล่นชนะเฉยเลยเว้ยทุกคน ก็โอเคนะครับได้อยู่ผมลืมบอกไปว่า augment แรกผมเลือกมาเป็น Glass Cannon นะครับที่จะทำให้ตัวแถวหลังเราอะเลือดลดลงไป ยี่สิบ เปอร์แล้วก็จะมี damage amp เพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่นะจำไม่ได้แหละนั่นแหละมันจะเพิ่ม damage amp มาผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่นะครับขออภัยด้วย ก็โอเค stage สองก็ชนะยาวมาได้นะครับ ก็มี win streak เลือดร้อยสองคนเหมือนกันนะ เออผมพูดไปอย่างว่าผมจะไปจบบอร์ดของอ่าสี่สี่ Emissary อ่าคอกี้แบกอะผมน่าจะยังไม่ได้พูดเนาะก็นั่นแหละครับ ก็ core หลักของ comp เราก็จะเป็นคอกี้ตัวแทงหลักเราก็จะเป็นการเล่นนั่นเองที่เราทำสามดาวได้ในคลิปนี้นะครับ และที่ความเดือดกว่านั้นคือผมใส่เป็น <laughs> การเล่น damage เนี่ยทุกคนได้ดูแน่นอนบอกเลยโคตรเดือดการเล่นสามดาวนะ โอเคก็มาดูนะครับว่า stage สามจะเป็นยังไงนะอันนี้เราก็ตี creep ไปก่อนนะครับ พยายามทำบอร์ดให้แข็งที่สุดเพราะว่าเรา win streak มานะครับตอนนี้ก็ถ้าใครอยากไปเล่นตามบอร์ดของ Emissary ที่ผมจะเล่นก็วิธีการเล่นง่ายๆครับต้นเกมก็เล่นแพ้มาก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้ให้เราขึ้นแปดให้ได้ไวที่สุดนะเพื่อที่จะไป roll หาคอกี้ให้ได้สองดาว roll หาการเล่นให้ได้สองดาวนะครับ core หลักเราจะมีอยู่ประมาณสามตัวนะครับในช่วงเวลแปดอ่ะก็คือ M I เอมเบซ่าที่เป็นตัวสี่บาทเหมือนกันนะครับที่เป็น Conqueror ด้วยเออนั่นแหละให้เป็นสองดาวนะครับแล้วถ้าเกิดมี item ก็จะดีนะแล้วก็การเล่นสองดาวนะครับแล้วก็ได้คอกี้สองดาวอ่ะ core หลักเราก็จะเป็นสามตัวนี้นะครับในช่วงเวลแปดนะนะก็ถ้าเกิดหามันเป็นสองดาวได้ก่อนช่วงประมาณสัก stage ห้าหรือไม่ก็ เอ่อช่วง stage นั่นแหละเออช่วง stage สี่นี่แหละก็คือถ้าเกิดมันได้สองดาวสักตัวสองตัวนี่คือบอร์ดเราเก่งเลยบอร์ดเราสไปเลยก็ขึ้นเก้าสบายแน่นอนนะครับก็อันนี้ augment ที่สองผมเลือกที่จะเอาเงินมานะเป็นสิบห้าบาทแล้วก็ได้เป็น econ เอ้ยไม่ใช่ econ ได้เป็นไอตัวของตีเร็วเออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวก็มา scout board อื่นกันนิดนะมีคนเล่นเป็นอ่าเชมบารอนด้วยก็เขาเก็บแต้มได้เท่าไหร่และร้อยกว่านะครับตอนนี้ที่หน้าเราแบกอยู่นะดาวเดียวคือแบกจัดเลยเว้ยแล้วผมก็ค่อนข้างรวยเลยเพราะว่า win streak มานะครับอันนี้คือจุดจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ผมค่อนข้างจะเล่นง่ายในเกมนี้นะก็คือผมได้ทิสนามีของให้มันต้นเกมนี่แหละครับแล้วตัวแท้งเรายืนได้ด้วยเออมันก็เลยไหวนะครับในอ่าเกมนี้นะโอเคมีคนเล่นเป็นเชมวารอนสองคนนะครับไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนกันนะโอเคก็เอามาดูกันว่า stage สามจะเป็นยังไงนะครับก็ตอนนี้เลือดเหลือหนึ่งร้อยถ้วนๆ <laughs> ก็น่าจะชนะยาวๆได้อยู่นะครับ และด้วยความที่พี่ชายคนนี้เขา roll หมดตัวเลยครับบวกกับ roll the dice ด้วยนะครับ augment ที่สองเห็นปะคือพี่ชายเขา roll หมดตัวสุดตัวเลยผมก็เลยต้องแพ้นะครับในบอร์ดของเขาเนี่ยนะก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นผม win streak ยาวได้ยันจบแบบ stage สามได้นี่คือผมรวยเกินอะแบบรวย I'm rich I'm rich เลยอะ <laughs> โอเคก็เลยแพ้ไปแล้ววันนี้แอบเสียดายเหมือนกันโอเคก็ถ้าเกิดผมพูดแบบมีลิ้นตะกุกตะกักบ้างอันนี้ผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่าอัดคลิปตอนตีสองอีกแล้วนะตอนนี้ครับไม่ใช่อัดคลิปที่ผมพากเสียงตอนตีสองครับเพราะว่า <laughs> เพิ่งจะมีเวลามาทำนี่แล้วต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดลิ้นมันพันหรือว่าอะไรนี่แล้วต้องขออภัยด้วยจริงๆนะก็นั่นแหละครับผมไม่อยากแบบว่าตัดเยอะไงเผื่อแบบบางคำพูดผมพูดซ้ำๆเงี้ยมันก็แบบน้ำเสียงมันจะไม่เหมือนเดิมไงมันก็เลยแบบฟังดูไม่ flow ไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าอ่ะเอาแบบธรรมดานี่แหละเออพูดแบบชิวๆเรื่อยๆนะโอเคเผื่อแบบบางคนชอบไปดูตอนนงตอนนอนอะไรอย่างงี้นะครับโอเคอันนี้ในรอบเลือกคลิปที่ผมน่าจะเอามาเป็นของ damage หรือไม่ก็ของแท้งนะครับผมเล็งๆไว้เป็นไอตัวของไอ้นี่นะเบลนะครับเพราะว่าจะเอามาทำของแท้งเพิ่มมันเองการเล่นเราต้องมีของนะครับสำคัญเลยเหมือนกันนะสำหรับ Comp Emissary นะครับก็วิธีการเล่นนั่นแหละเคยพูดเอ้ยพูดไปแล้วเนาะโอ้โหเราดูเราครับดวงดีหรือว่าอะไรไม่รู้เกมอวยหรืออะไรไม่รู้ครับตอนนี้เราได้กันสองตัวไอ้เหี้ย เวลเจ็ดโคตรบ้าแล้วก็คือบังคับเล่นอะเกมนี้คือมันบังคับเราเล่นแล้วอะเออแต่ว่าผมต้องเสียไอ้นี่ไปนะครับ Emissary อะ Emissary มันอ่าเติมได้แค่ตัวเดียวหรือไม่ก็สี่ตัวไปเลยนะมันหนึ่งอสี่นะครับมันไม่สามารถเติมสองตัวได้หรือสามตัวได้นะครับก็คือจะเล่นก็คือหนึ่งอสี่เลยนะ Emissary นะครับผมก็เลยเลือกที่จะ เล่นไปเลยเพราะว่าเราจะเก็บตัวไว้นะเราไม่อยากให้อ่าเอาตัวมาเก็บใน bench เยอะเออเราขายทำ econ ไปบ้างดีกว่านะครับไม่งั้นเงินเราจะไม่ถึงเวลแปดสักทีนะ โอเคนี่ก็เลยเล่นเป็น Emissary สามแล้วซึ่ง trade มันจะไม่ติดนะครับเหลือแค่ Ambessa มาเติม trade เราถึงจะติดนะโอเคก็น่าจะชนะได้อยู่นะมีไอ้บอร์ดคนที่ roll หมดตัวไปนั่นแหละครับที่ผมแพ้ไปนะอันนี้ผมน่าจะชนะได้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน stage สี่เลยกันครับ อัปเดตสถานการณ์กันนะครับ stage สามก็แพ้ไปประมาณสามรอบหรือสองรอบนี่แหละครับเลือดลดไปประมาณยี่สิบสี่เลยก็เยอะอยู่นะครับเพราะบอร์ดคนอื่นเขา reroll กันอะมันเริ่มแข็งแล้วผมก็เลยสู้ไม่ได้นะครับโอเควันนี้ผมน่าจะขึ้นแปดได้แล้วนะแล้วผมได้ของ Garen มาค่อนข้างดีด้วยนะครับสองชิ้นแหละแล้วผม high roll เจอลัมเบิลมาด้วยนะครับเวลเจ็ดก็คือเกมนี้ค่อนข้างจะ high roll พอสมควรแหละเออมันก็เลยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เหลือเวลาไม่ใช่เหลือเวลาดิเหลือแค่ roll หาเอมเบซ่าและตอนนี้นะครับได้เป็นคอกี้มาด้วยนะลืมบอกนะครับโอเคเหลือแค่เหลือแค่ roll หาเอมเบซ่าและแล้วก็เราจะครบบอร์ดแล้วก็เหลือขึ้นเก้านะครับอันนี้ต้อง roll นะผมเก็บบอร์ดไว้ด้วยนะครับได้เป็นนามิสองดาวมาแล้วก็คอกี้แพ้ครับ โอเค roll ต่อไหม roll ต่อเลยครับโอเคได้เป็นคอกี้นะครับสองดาวแล้วก็ Garen สองดาวคือดวงดีนะเกมนี้คือผมไม่ต้อง roll เยอะเลยเว้ยเนี่ยเหลือแค่เอมเบซ่าและขอแค่ตัวเดียวเว้ยไม่รู้หายไปไหนนะ <laughs> ไม่งั้นผมเปิด Emissary ได้แล้วนะเปิดอย่างนี้เปิดยังไม่ได้สักที <laughs> โอเคก็ได้อยู่ครับไม่เป็นไรนะผมลืมถอนของทิตาน่านะเพราะเล่นไม่ทันนะครับแต่ว่าเราได้เป็น Garen สองดาวกับคอกี้สองดาวแล้วอะเหลือแค่หาเอมเบซ่าตัวเดียวพอไม่ต้องสองดาวเลยได้แค่นั้นพอแล้วเราขึ้นเก้าเลยสบายเลยเกมนี้นะครับฮิตไหวอยู่เหมือนกันเพราะไม่มีใครแย่งเราเล่นนะเนาะ แล้วอีกสิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับ comp นี้ก็คือถ้าเกิดเรามี Augment Lucky Glove แบบมันจะเก่งมากนะครับเพราะว่าตัวเรามัน value ไม่ได้เยอะเนาะแล้วมันจะมี item อ่ะมันจะทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดได้เป็น Lucky Glove แบบนี้ก็จะดีนะครับเอาให้ตัวแท้งเอาให้ตัว damage เราเงี้ยครับดีเลย โอเคอันนี้ผมก็ต้อง roll นะเจอสักทีนะครับเอมเบซ่าไปลงแทนเอสเรียวไปตอนนี้ก็เรียบร้อยครับเป็นสี่ Emissary กับสาม Conqueror นะครับเพราะผมได้ mod มาเนาะผมก็เลยเอาไปเล่นก่อนนะครับเหลือแค่ขึ้นเก้าแล้วครับผมไม่รู้แล้วเนาะอันนี้ผมเหลือแค่ขึ้นเก้าแล้วแล้วก็ลงเป็นไอตัวของ ไอม้าเร็วก็ได้เพื่อให้มันติด Sentinel คู่กับไอลัมเบิลนะครับก็จะชิลเลยนะอันนี้นะครับก็เป็นสี่ Conqueror ได้ value จาก Conqueror ด้วยแล้วก็ได้อ่า stat รวมจาก Emissary ด้วยนะครับอันนี้ก็สไปแล้วนะบอร์ดเรานะครับไม่ได้ทำอะไรแล้วเก็บตังค์ขึ้นเก้าไว้ครับชิลๆเลย ในรอบ item นี้ผมได้มาเป็นล็อตนะครับเพราะว่าน่าจะดีสุดที่ผมมีและน่าจะเอาไปทำของให้ ตัวอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว ก็น่าจะเป็นคอกี้ปะอาจจะเป็นกูซูอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับจำไม่ได้ไม่ชัวร์เหมือนกัน ส่วนไอตัวของลัมเบิลนี่ผมยังไม่อัพ skill มันนะ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะเราจะเก็บตังค์ทำ econ ไปเวลเก้านั่นเองนะครับ เรายังไม่อยากเสียตังค์ตอนนี้นะ เพราะว่าเราต้องเก็บตังค์อยู่ โอเค เห็นไหมความเก่งของ Lucky Glove นะครับทำให้เอเบซ่าเรามีของด้วยนะครับ ตัว Emissary เราอะหลักๆตัว สี่ บาทก็คือมีของหมดเลยนะครับ ด้วยอ่า augment ของ Lucky Glove นั่นเองนะ ก็จะไปเติมพวกตัว ห้า บาทเพิ่มด้วยนะ ในช่วงเวลเก้านะครับ อันนี้ผมก็มา scout board คนอื่นดู อันนี้เขาเล่นเป็นไอตัวของอาร์ทิลิสนะครับ น่าจะทิตนาแบกนะ แต่ว่าของทิตนาเขายัง ไม่มีเลยแล้วมีชิ้นครึ่งนะครับ <laughs> ชิ้นครึ่งจริงๆ โอเค อันนี้เราเจอแล้วแล้ว แต่บอร์ดเขาค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าบอร์ดเราน่าจะ value เยอะกว่านะ เพราะเรามี สี่ บาท สอง ดาว สอง ตัวเลยนะครับ แล้วพี่หมอดเราสามารถทำ ซี ซี ได้ด้วยนะครับ เห็นไหม ขัดจังหวะทิตนาอีกฝ่ายได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็คอกี้เราก็ยิงรัวๆไปครับ คอกี้ผมยังของไม่เต็มอีกนะ อีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากได้น่าจะเป็นของ damage ครับ ไม่ว่าจะเป็น Death Blade I R I E หรือไม่ก็ จี เอส นะครับ ไอ อี ก็คือ Infinity Edge นะไอดาบคีครับ แล้วก็ จี เอส ก็คือดาบ Giant Slayer นั่นแหละครับ ที่จะตีตัวแท้งแล้วอ่าตัวตัวแท้งที่แบบเลือดเยอะประมาณ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ อะเออจะตีแรงขึ้น ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนั่นแหละคือไว้ตีแท้งครับไอ จี เอส นะ ก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเอาไปเล่นช่วง late game นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ slam ช่วงต้นเกมนะ ไอเทมของ จี เอส นะครับ เหมือนเราเสียไอเทมไปชิ้นหนึ่งเลยนะ เพราะว่าต้นเกมไม่มีใครเลือดเกินพันเจ็ดร้อยแล้วครับ ก็แนะนำว่าอย่าดีกว่า โอเค อันนี้ก็อ่าไอ Anomaly ผมก็น่าจะใส่ให้คอกี้นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเจอ Deep Root อ่ะ ผมจะเอาให้ใส่ให้การเลน เพราะการเลนเราจะเป็นอมตะ <laughs> มันก็ไม่เชิงอมตะแล้วครับ เดี๋ยวก็รอดูว่ามันเขียนแค่ไหนนะ ถ้าเกิดผมเจอนะ แต่ผมก็เจออยู่แล้ววะเพราะทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ในหน้าปกนะครับ เพราะว่าผมใส่ Deep Root ไปด้วยนะครับ ในตรงชื่อกันเลยนะ แล้วเจอแล้วนะครับ Deep Root จริงๆก็อยากจะ Anomaly ให้ไอตัวของคอกี้นะครับ แต่ว่าเราเจอ Anomaly เทพการเลนไง ก็เลยต้องจัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการเลนเราจะเถื่อนแค่ไหนนะ <laughs> และด้วยความที่ผมค่อนข้างจะ high roll ด้วยนะครับ มันเลยทำให้ผมสามารถไปเวลเก้าไว แล้วก็ทำซีบะสามดาวได้นั่นเองนะครับในเกมนี้นะ โอเค นี่บอร์ดเป็นเชมวารอนนะครับ cash out ไปแล้วเจ็ดเชมวารอนแบบไม่เปิด trade อื่นเลยนะครับ มีแค่บอร์ดเชมล้วนๆ ก็มาดูกันว่าจะชนะเราได้ไหมนะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ โอเค ยังไม่เจอนะครับ เจอเป็นบอร์ดของน่าจะเลเวลเนาะ อันนี้เราน่าจะไหวนะครับ ดูจาก value board แหละ ส่วนในรอบ creep นี่ผมก็อยากได้ของให้คอกี้นะครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะได้เป็นของแท้งอีกแล้วครับ เกมนี้ขอดาบสวยครับ ได้เป็น ไอ อี เนาะ ก็น่าจะต้อง slam ไอ อี ไปแล้วครับ ไม่งั้นคอกี้ผมของไม่เต็มสักทีแล้วมาแล้วครับ การเล่นตัวที่ สี่ ของเราในเกมนี้นะครับ ไปครับ ไอ อี Infinity แปด ครับ แล้วก็การเรียนอีกชิ้นหนึ่งนี่ผมน่าจะทำเป็นกากอยดีไหมหรือว่าจะทำเป็นอะไรดีผมลองทุบไอ้นี่ก่อนครับทุบไอ้ล็อตไปก่อนเผื่อได้ belt โอ้โหเราได้ belt จริงด้วยที่ผมพูดอยู่คือผมจะอยากทำเป็นไอ้ตัวของซันไฟซันไฟเขียวแล้วตัดฮิวนะเพราะตอนนี้ผมยังไม่มีตัดฮิวนะเจาะเกาะมีแล้วนะครับแล้วก็เล่นเกมนี้นะครับถ้าจะให้มันเล่นง่ายผมก็แนะนำว่าให้บอร์ดของเราอ่ะมีตัดฮิวหนึ่งชิ้นหรือไม่ก็อ่าไม่ใช่หรือไม่ต้องพูดว่ามีตัดฮิวและเจาะเกาะหนึ่งชิ้นนะครับถ้าเกิดเล่นเป็นบอร์ดเวทก็ให้มีเจาะเวทถ้าเกิดเป็นเล่นบอร์ดกายภาพก็ให้มีเจาะเกาะกายภาพมันเองมันจะทำให้บอร์ดเราเล่นง่ายนะครับโอเคหลังจากนี้ผมว่าผมน่าจะชิลแล้วนะอันนี้บอร์ดเจอเชมบารอนนะครับเจอบอร์ดเชมบารอนไม่รู้จะไหวไหมนะมารอดูกันครับ แล้วที่เขาตั้งชื่อว่า เอฟ ซี แล้วก็ชื่อผมไม่ต้องงงนะครับคือเขามากับผมแล้วเขาเป็นเพื่อนผมแหละ <laughs> ตั้งชื่อมันปั่นนะครับอันนี้ไม่ต้องงงนะแบบไม่ใช่ผมไม่ได้บังเอิญเจออะไรนะครับคือเพื่อนผมเลย โอเคผมได้การเล่นเพิ่มไหมครับหนึ่งตัวแล้วอันนี้ผมน่าจะอัปเกรดไอตัวของลัมเบิลด้วยนะเพราะว่าเราเงินเริ่มเยอะแล้วเงินเราเริ่มมีแล้วเราก็ทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นนะเอออะไรทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นเราก็ทำนะครับตอนนี้นะเพราะว่าเงินเราเกินห้าสิบบาทแล้ว โอเคเหลือแค่ขึ้นเก้าครับน่าจะขึ้นหลังวงล้อเนาะ น่าจะได้อยู่ครับ การเลนนี่ก็ยืนให้เราได้นานอยู่นะเห็นไหมมันดึงตัวแผงหลังเข้ามา stun นะครับดึงแผงหลังมาคือตบชิวๆเลยมันเป็นมันเป็นอะไรที่ดีมากครับไอ้ Anomaly Deep Root กับการเลนเนี่ยคือมันเก่งมากนะครับเดี๋ยวลองดูได้เรื่อยๆเลยคือมันเก่งจริงครับทุกคนแนะนำเลย เริ่มตึงๆนะครับเพราะว่าบอร์ดคนอื่นเขาเริ่มอัปเกรดแบบเกือบ cap แล้วอันนี้เราเหลือแค่ขึ้นเก้านะเรายังไม่รีบนะครับเราเลือดเยอะเราเล่นชิวๆได้นะครับคนอื่นเขาหนีตายก็ต้องแบบดิ้นรนแหละเราก็มีโอกาสแพ้ได้อยู่เหมือนกันเพราะคนอื่นเขาเริ่ม roll hit หมดแล้วแล้วก็บอร์ด cap อะไรหมดแล้วเนี่ยนะครับ โอเคไม่ต้องตกใจนะถ้าเกิดเล่นมา streak ดีๆเลือดเหลือเยอะๆแบบนี้ก็คือเล่นชิวๆได้เลยไม่ต้องไป tempo อะไรเยอะนะครับก็คือเล่นชิวๆเลยอัปเกรดอัพเวลอัพบอร์ดเรื่อยๆไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรนะครับเลือดเราเยอะนั่นเองนะถ้าเกิดเเรารีบไปก็จะทำให้การเงินเราอะเสียได้นะก็เล่นเรื่อยๆดีกว่านะครับไม่ต้องรีบนะถ้าเกิดเลือดเยอะนะครับแล้วผมได้การเล่นอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดผมได้การเล่นอีกตัวหนึ่งนี่ชิลเลยนะครับไม่ต้อง roll เยอะเลย นี่ผมน่าจะมีอยู่ประมาณหกตัวแล้วนะถ้าเกิดผมได้การเล่นตัวนี้ไปนะครับตอนนี้มีอยู่ห้าตัวนะครับ โอเคได้ไหมนะได้เป็นของแท้งอีกแล้วจริงๆก็ไม่ค่อยอยากได้นะครับอยากได้เป็นของ damage มากกว่าแต่ว่า damage เราก็น่าจะมีจากคอกกี้แล้วก็ไอตัวเอมเบซ่าอยู่แล้วนะเพราะว่าเอมเบซ่าเราใส่เป็น Lucky Glove นะครับมันก็จะ random ของที่แบบตรงสายให้แบบทุกรอบนั่นเองนะ โอเคนะรอบนี้ผมก็น่าจะต้องขึ้นแล้ว โอเคหลังวงล้อนะครับ แล้วก็ลงเป็นมาเร็วไปเรียบร้อยครับได้เป็นสี่ Conqueror แล้วก็เปิดเป็นไอ้นี่ด้วยนะ อ่า Sentinel โอเคอันนี้ก็เหลืออัพบอร์ดให้เก่งขึ้นนั่นก็คือเราจะอัพ Mordekaiser ให้เป็นสองดาวแล้วก็อัพไอตัวของ Rumble ให้เป็นสองดาวนั่นเองก็ roll นิดนึงนะน่าจะ roll สักเหลือสามสิบบาทนะครับไม่รู้จะเจอไหม โอเคไม่เจอครับก็ประมาณสามสิบบาทพอชิวๆเรื่อยๆครับอย่างที่บอกเลยเลือดเราเยอะ โอเคก็นี่แหละครับวิธีการเล่นบอร์ดนี้นะเดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆง่ายๆก็คือ ต้นเกมมาเล่นแบบ streak ให้ดีๆนะครับทำไงก็ได้เรารวยๆที่สุดนะทำไงก็ได้เรารวยที่สุดแล้วก็ถ้าเกิดมี Augment Econ ก็หยิบมาก็ดีครับแล้วก็ Augment ที่สองก็แนะนำเป็น Augment Item ก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้ให้บอร์ดเราแข่ง แล้วก็ขึ้นมาเวลแปด roll หาตัวสี่บาทให้ได้สองดาวสักสองตัวนะครับตัวหลักๆเราไม่ว่าจะเป็นเอเมซ่าหรือไม่ก็คอกี้แล้วก็กาเลนนะแต่ที่ ที่ผมจะแนะนำให้มันเป็นสองดาวแน่ๆชัวร์ๆทุกตาเลยก็คือกาเลนนะถ้าจะเล่นบอร์ดนี้นะครับไม่งั้นเราจะขาดตัวแท้งนะเออก็แนะนำว่าถ้าเกิดทำกาเลนสองดาวได้ก็จะดีมากๆเลยแล้วก็ หลังจากได้สองดาวก่อนสักประมาณ stage ห้าได้ก็จะดีนะครับพอได้สองดาวปั๊บเราก็ค่อยๆอัพเวลมาครับขึ้นเวลเก้าเลยแบบที่ผมทำนั่นเองนะ โอเคก็ไม่ได้มีอะไรนะตอนนี้เหลือแค่ roll หาไอตัวของ Mordekaiser แล้วก็ไอตัวของอ่าอันนี้เอเมซ่าผมก็สองดาวแล้วแล้วก็ไอมอร์เดไคกับไอลัมเบิลเออแล้วก็ถ้าเกิดเจอกาเลนด้วยก็จะดีนะครับแต่ว่า roll เรื่อยๆนะก็เหลือ econ ไว้บ้างบางทีก็แอบหลุดๆลงมาเยอะเหมือนกัน roll deep อยู่เหมือนกัน <laughs> จริงๆก็ควร roll เหลือไม่ต่ำกว่าประมาณสักสามสิบกำลังดีนะบางทีผมร้อนๆไงกดเพลินไปหน่อยนะครับกด roll อ่ะผมว่าหลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมแหละกดเพลินไปหน่อยนะครับเงินหมดเลี่ยม <laughs> และบอร์ดที่ผมว่าค่อนข้างจะตึงมือบอร์ดเราพอสมควรเลยก็คือบอร์ดของคนนี้เลยครับเล่นเป็นเรเนต้า reroll นะก็ตึงอยู่พอสมควรเลยตัวแท้งเขาถึกอยู่นะครับเราเขาเล่นเป็นหก Sentinel เนาะก็ถึกอยู่เลยอะเออแต่ว่าไอตัวของกาเลนเรามันถึกกว่าไงรับ damage เรเนต้าได้แบบชิวๆเลยนะครับทั้งที่ไม่มีการเวทด้วยซ้ำนะแต่ด้วยความของดีดรูทเลยครับมันเกรียนจริงเห็นไหมมันดึงตัวหลังมาตบนะครับมันจะขัดจังหวะการไล่ skill การโจมตีของอีกฝ่ายอ่ะไอตัวแถวหลังอ่ะได้ดีมากเลยนะไอ Augment Deep Root นะครับก็แนะนำเหมือนเดิม <laughs> กาเลนต้องมีเก่งเลยโอเคแล้วตอนนี้ผมได้เป็นกาเลนมาประมาณแปดตัวเรียบร้อยแล้วครับก็ roll เรื่อยๆชิวๆแล้วเห็นปะตังค์ผมก็กลับมาสี่สิบบาทแล้วอันนี้ผมเริ่มอยากให้ฮิตแล้วเพราะว่าผมอยากจะโชว์หลายๆรอบครับไม่อยากให้แบบคนอื่นเขาตายก่อนนะเออเดี๋ยวคลิปมันจะดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แล้วแบบกาเลนโอ้โชว์แป๊บเดียวเองอะไรเงี้ย ก็พยายามอยากให้ roll นะ roll ให้เจอนะ แล้วได้เป็นโมดิไคสองดาว ผมน่าจะขายพวกตัวที่ไม่ใช้ทิ้งนะ อ่าโอเค ก็การเล่นตัวเดียวอะเออไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามารอบนี้ได้ก็จะดีนะ แต่ว่าไม่เจอครับ แต่ว่าถ้าเกิดที่สองเขาไม่น่าตายแหละเออที่สองเขาไม่น่าตาย ผมน่าจะได้โชว์การเล่นอยู่ สักรอบหนึ่งก็ยังดีเออ แบบไม่ขอให้เขากดยอมแพ้ก็ได้เออให้การเล่นผมได้โชว์สักรอบหนึ่งอะ แล้วก็น่าจะเป็นรอบนี้แล้วครับที่ทำให้การเล่นผมฮิตสองสองสองอะไรล่ะสามดาวนะครับอ่ะโอเคยังไม่อัปเกรดลัมเบิลไหมหรือว่าอัพไปดีผมเลือกที่จะยังไม่อัพนะครับเพราะผมจะเอาตังค์ไป roll หาการเล่นให้ได้นะ อีกแค่ตัวเดียวเว้ยรู้ว่าผมว่ามันต้องมาแล้วแหละไม่มานี่ก็จะเหงาอยู่นะโอเคเก็บตัวซีบาทไว้บ้างครับเพื่อให้มันลดจำนวนตัวใน pool นะมีโอกาสเจอการเล่นได้มากขึ้นนะลัมเบิลนี่ผมก็เก็บมาก่อนแล้วก็ roll อีกได้สามรอบครับ roll ไป roll ไปโอเคมาแล้วครับทุกคนการเล่น สามดาวเอ้ยซื้อทันไหมซื้อทันนะครับเมื่อกี้ยึกยักอะไรไม่รู้นะ <laughs> มาแล้วครับการเล่นสามดาว โอเคเจอไปร่างผีนะโอเคการเล่นเราได้โชว์นะครับหนึ่งรอบอันนี้รอบนี้เราเจอผี เดี๋ยวมาดูนะครับการเล่นสามดาวจะ damage เท่าไหร่แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ของ damage ให้มันนะครับรอบเนี้ยเดี๋ยวรอบหน้าผมจะถอดและใส่ damage ให้มันแล้วก็ให้มันได้โชว์นะเห็นไหม damage ไม่มีนะเพราะมันใส่ของแท้งอยู่การเล่นเรานะ โอเคก็ชนะมันได้นะครับมาครับได้เวลาโชว์ act การเล่นแล้วครับการเล่นสามดาวเราใส่ของ damage ไปเลยตึงๆเพราะว่า skill มันเป็น damage กายภาพนะผมก็เลยเลือกที่จะใส่ของ damage ให้มันไปเลยครับมาดูว่ามันจะทำ damage ไปได้เท่าไหร่นะในรอบนี้นะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรแบบไอ้นี่เรานะแบบเซอร์ไพรส์เราอะแต่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายและรอบนี้นะครับ เขาเล่นเป็นบอร์ดเรเนต้าเนาะคนที่ผมบอกนะครับว่าตึงมือเราพอสมควรเลย โอเคมาดูกันครับการเล่น damage ยืนได้ยืนเดี่ยวด้วยไหวไหม <laughs> แต่มันไม่น่าตายหรอกครับเลือดมันเยอะจริง แล้วใส่ Deep Root อะเห็นปะดึงมาเรียบร้อยครับ stun การเล่นเราไม่ลดครับเลือดไม่ลด damage ปาไป หกพัน แล้วครับตอนนี้ยังไงจังหวะนี้การเล่นเราดึงแผงหลังมาครับแล้ว burst ทีเดียวหายไปหมดเลย damage หมื่นห้าพันครับการเล่นเราตัวนี้ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับการเล่นสามดาว Deep Root damage ล้วน damage เกือบ สองหมื่น ได้นะถ้าเกิดยื้อ fight นานๆกว่านี้หน่อยนะครับแต่อันนี้บอลเขาไม่แข็งพอที่จะยื้อ fight ได้นะก็ damage อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับดาบลงหัวทีเดียวตายหมดเลยครับช็อตเมื่อกี้ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ Comp Emissary สี่นะครับวิธีการเล่นง่ายๆสั้นๆเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆในตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ augment แรกหาเป็น augment Econ ได้ก็จะดีนะครับหรือไม่ก็ทำยังไงก็ได้ให้เราขึ้นแปดให้ได้ไวที่สุดนะครับแล้วแต่สไตล์ของทุกคนเลยทำยังไงก็ได้ให้ขึ้นแปดได้ก่อน สี่ขีดสอง นะครับไม่ก็ไม่เกินนั้นสัก สี่ขีดสาม อะไรเงี้ยแล้วก็มา roll หาการเล่น roll หาไอตัวของคอกี้เอเมซ่าได้สองดาวนะครับแล้วเราก็มีของใส่มันแล้วก็ ค่อยๆเอาเวลไปเวลเก้าลงเป็นไอตัวของไอตัวที่เหลือใส่อะไรก็ได้ครับแล้วแต่อยากจะใส่เลยแต่ที่ผมเล่นก็คือใส่เป็นสี่ Conqueror นั่นเองนะก็ได้เหมือนกันนะครับใส่เป็น Rumble กับ mod ในในในช่วง late game อ่าประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นบอร์ดนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ